แล้วก่อนเข้าชม โอ้ย จักหยังดอกเด้อ <chuckles> บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อ ไม่รู้พยายามจะสื่ออะไรให้ให้ให้ ให้อ่านแหละ แต่ว่าไม่เข้าใจนะคะ อาจจะ อาจจะไม่ได้ตรงๆเป๊ะๆมา เราก็จะงงบ้านนี้เสียภาษีแล้วก่อนเข้าชม อ๋อ ขอบคุณค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ นิสาก็หัวเราะนะ วาจารย์ก็หัวเราะมาด้วยนะ เออ ก็มันจะสื่ออะไรให้ให้ ให้บอกอะไรสักอย่างเนาะ แต่เราก็ดันนะคะ ปึกนะคะ มีมดตลอด โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลย บางบ้านนะเข้าบ้านไหนก็ไม่มี ก็ไม่มีเลยจริงๆนะคะทุกคน แต่บางบ้านของเราอะเวลาเข้าอะมีก็มีจะมีตลอดเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ อีกแปด love ค่ะ อีกแปด love ลงไลฟ์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ บ้านนี้มีตลอด ขอบคุณค่ะ โกโกวา โกโกวา หมาแมวแม่น้องเลไหว้ไหว้ ผู้ใดเนาะโกโกวานี่แม ขอบคุณค่ะ พี่วาน <chuckles> ขอบคุณค่ะแม่น้องเลไหว้ไหว้ขอบคุณค่ะ โกโกวาก็หัวเราะมาด้วยนะคะ จอดจึ๊กนะคะ โอเค โอเค น่าจะคนเดียวคนหนึ่งคนนั้นแหละ อย่าเอิญซื้อเด้อ โอเค โกโกวา รับสับ <chuckles> พี่วันบอกเลิกยี่สิบสาม ขอบคุณค่ะ แม่น้องก็ อ่ามาขึ้นเวทีนะ ก็เลยเอาบ้านน้องเลไปเปลี่ยนให้นะคะ อืม ไปแอบให้ แต่พี่วันลงแล้วเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ผัดไทยจอดเดิมแม่น้อง เหนื่อยจ้า ได้เลยได้เลยพี่ พี่ผัดไทย ท่านไหนเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยเมื่อย ข้านกดข้านพิมพ์นะแอบแอบไปได้เลยนะคะ น้องก็วิ่งมั่วคือเก่าคือเดิมแหละล่ะค่ะ อืม วันนี้วันพระจะไหว้พระสวดมนต์จอดไว้ได้เลยได้เลย ทักทายรวมค่ะนะคะ จากพี่วันค่ะ โกโกวาก็ไว้ไหว้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณค่ะ แหมสื่อเนาะโกโกวา ปิดเสียงไว้ โอเค โอเค แอบแอบพี่วันบอกจอดจอดจอดนะคะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยข้าวข้าวที่แม่น้องเอามาหมดแล้วนะคะ เขาก็เลยเก็บกิน บนดินไปเฉยๆนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะ หัวเราะด้วยหัวเราะอะไรน่ะ อืม อืม คุณ เอ๊ะ เฮ้ย คุณเป็ด หยุด อือหือ ทุกคนเอ้ย คุณเต็มเลย จะบินโชว์พาวหรือไงเนี่ย อือหือ โอ้ย เบื่อเป็ดแท้ เต็มหน้าจอเลยทุกคน เพราะว่าข้าวหกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ให้เขามากิน เดี๋ยวเอาไม้ไว้มานั่ง ขอบคุณค่ะ Love Cat ค่ะ love ยี่สิบหก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่มน ขอบคุณค่ะ โอ้ย มีมีบินโชว์พาวด้วยทุกคน ฝุ่นเต็มเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เป็ดบิน โชว์ปีกอ่ะพี่มน ฝุ่นเต็มเลย ฝุ่นเต็มเลยค่ะ เต็มหน้าเต็มตาเต็มหน้าจอ ฝุ่นตลบอบอวน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เหลืออีกสาม love ทุกคน จะลงไลฟ์แล้ว เร็วๆ เข้ามาเข้ามา ขอบคุณค่ะ